พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
แฟนตาเป ไม่เสียงผมสูงขึ้น
ชนะไปเลยลูก
โอ้โห ไม่แบตจะหมดเอาอะ
โอ้โห ปรบมือกับเอสของเราด้วยนะครับ
ก็ล็อกมงมาล็อกมงเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้น
ผู้ชนะของเรานะครับคุณไม่ต้องดูแล้วว่าเอสสุภาชนะไป อยากรู้นะนิดหนึ่งนิดหนึ่งกี่วิกี่วิ
นี่ผมมันห่าง
22.4 วินาที ของคุณฝนเนี่ย 15.56 ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่
ไม่ใช่
ปรบมือกับมอนสเตอร์ฝนด้วยนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ชนะของเราก็คือทีมของเอสสุภาพนะครับยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วย
เย้
เดี๋ยวได้ Exclusive Box Set ของแฟนต้าเนาะเดี๋ยวรับด้านล่าง แล้วก็อีก 3 ทีม เดี๋ยวมีของรางวัลมอบให้เช่นเดียวกันนะครับติดต่อรับด้านล่างเช่นเดียวกันเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาถ่ายรูปกันหน่อย